สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับเมื่อคืนครับบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีเตะกันหลายคู่เหมือนกันนะครับก็สามคู่นะครับผมก็มีคู่สำคัญสำคัญเยอะด้วยนะครับผมก็ขอมาคู่แรกเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนครับ นะครับเป็นเชลซีนะครับที่พบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมก็เป็นเชลซีครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะแต่ว่าก็คือจับการยิงท้ายเกมนะแต่นัดนี้ครับไม่ใช่แค่เชลซีชนะนะครับแต่ว่าได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยนะครับโดยเพราะนะครับทีมนัดนี้อายุค่าเฉลี่ยของนักเตะนะครับน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของเชลซีเลยทีเดียวนะครับผมอายุรวมๆอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะฮะ แต่เมื่อวานเนี่ยเห็นเลยนะครับความสดของเชลซีนะครับอันนี้ช่วยได้นะครับผมคือจริงๆแล้วถ้าดูเกมเนี่ยจะรู้เลยว่าครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างอึดอัดด้วยซ้ำนะครับแต่เมื่อ เมื่อจังหวะมันเป็นใจนะครับเมื่อจังหวะที่มันเป็นใจเชลซีสามารถคว้าไว้ได้นะแต่คริสตัลพาเลซเนี่ยไม่คมพอนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ฆ่าเชลซีได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับพอตด้วยนะครับเพราะว่านักเตะอย่างที่บอกครับอายุน้อยทั้งทีมนะครับแล้วก็สามารถคว้าแต้มสำคัญมาได้นะครับก็ทำให้เชลซีเนี่ยยังไม่ได้หลุดพ้นไปไกลมากนะครับก็รอ comeback กลับมาอยู่นะครับเอาใจช่วยนะครับสำหรับเชลซีครับผมและพอตครับ โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับก็พูดถึงเชลซีอยู่แล้วก็พูดถึงนักเตะเชลซีบ้างดีกว่านะที่ถูกยืมตัวนะครับเกป้านะครับตอนนี้เล่นอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับหลังจากที่อ่ามาดริดต้องเสียกุตัวไปนะครับก็ดึงเกป้านะครับมาเพื่อช่วยตรงนี้นะฮะแต่หลังจากเกป้าเจ็บนะครับก็กลายเป็นอ่าผู้รักษาประตูมือที่สามเข้ามาเป็นอ่ามือหนึ่งแทนนะครับแต่หลังอ่าล่าสุดเนี่ยเกป้าได้กลับมานะครับได้ลงเล่นนะครับในนัดที่เจออาราเบสเอาชนะหนึ่งศูนย์นะครับก็มีข่าวนะครับหลุดออกมาบอกว่าตัวเกป้าเนี่ยไม่น่าจะโดนซื้อขาดนะครับเพราะว่าทางมาดริดเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับของตัวเกป้าเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ผมเชื่อว่าเกป้าก็คงอยากอยู่มาดริดนะยังไงก็ต้องรีบโชว์ความสามารถนะครับแล้วก็ทำแต้มเอาใจผู้จัดการทีมให้ได้นะครับก็แน่นอนครับมีการบาดเจ็บแล้วกลับมาแล้วก็ต้องรีบอย่างที่สุดนะครับผมก็อย่าให้เสียโอกาสที่ไปนะทีมระดับราชันชุดขาวนะใครๆก็อยากอยู่ครับ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมขอพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างแล้วกันนะครับผมล่าสุดครับพอสโคลออกมาสัมภาษณ์นะหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพลิกนะฮะกลับมาเอาชนะนะครับอาสตันวิลล่าไปได้นะครับนัดนี้ถือว่าสนุกมากๆด้วยนะครับแล้วก็มีควันหลงครับในเรื่องของข่าวของรามุสฮอยลุนนะครับว่าอาอาจจะฟอร์มดีกลับมา comeback แล้วนะครับหลังจากที่ยิงไม่ได้เลยนะครับเพิ่งมายิงได้นัดนี้นะครับก็ พอสโคเขาให้เครดิตกับอีริกเซนนะครับหลังจากที่กลับมาได้จากอาการบาดเจ็บนะครับก็เขามองพอสโคมองว่าการที่อีริกเซนกลับมานัดนี้ทำให้ฮอยลุนเนี่ยมีโอกาสได้ทำประตูมากขึ้นนะครับมีจังหวะดีๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขาดนะครับขาดนักเตะที่ส่งบอลหรือจ่ายบอลได้แบบได้เปรียบหรือได้เขาเรียกว่าจังหวะจ่ายบอลแบบ killer pass นะครับที่ที่ขาดเนี่ย มันน้อยมากนะครับมีแค่บรูโน่คนเดียวด้วยซ้ำนะที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่การที่ได้อีริกเซนกลับมาเนี่ยก็จะช่วยกองหน้าได้มากๆเลยอันนี้คือมุมมองสโคนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าที่สโคมองอยู่เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับผม โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกน่ารักนะครับล่าสุดครับพาทริกอัลล่านะครับเขาเรียกตัวแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอฟล่าเนี่ยจะเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์อ่ากับสื่อบ่อยๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเนี่ยผีแดงตัวยง ไม่ค่อยเอ่ยชมทีมใดก็ตามนะครับแล้วก็ยิ่งกับลิเวอร์พูลที่บอกเลยยากมากนะครับแต่ล่าสุดครับเอฟล่าบอกเลยว่าปีนี้นะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะมีลุ้นอย่างเต็มตัวเรียกว่าเต็งหนึ่งก็ว่าได้นะครับต้องยอมรับเลยว่าอ่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นอาร์เซนอลนะครับหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ลุ้นแชมป์สู้กันอยู่แต่ตัวเขาเองอ่ะต้องยอมรับโดยตรงๆเลยว่าเขาบอกว่าโอกาสครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ มีโอกาสสูงที่สุดที่จะคว้าแชมป์ได้นะครับหลังจากพูดเสร็จก็มีติดตลกเลยว่าขอไปร้องไห้ในห้องน้ำต่อนะ <laughs> อันนี้คือคือเอฟล่ายังรู้นะครับว่าเป็นระดับแฟนผีตัวพ่อนะครับเขาไม่เคยเป็นอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็จะออกมา พูดนะครับให้กำลังใจทีมอยู่เสมอนะครับแล้วก็ อ่าไม่มักไม่ชมทีมใดอันนี้คือเรื่องจริงเลย อันนี้ก็คือการยอมรับนะครับสำหรับนักเตะนะครับแล้วเขาบอกว่าเห็นไหมเขาเขายอมรับตัวเขาไม่ค่อยจะเป็นกลางนะแต่ว่าสำหรับลิเวอร์พูลปีนี้แรงจริงๆนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเขาคงหวังว่าจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เข้าวินแล้ว <laughs> แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ครับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ของจริงที่สุดเลยนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายดีกว่านะครับเมื่อคืนนะครับวูฟก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ว่ายิงได้ขาดเหมือนกันนะสี่ประตูเลยทีเดียวนะครับล่าก็เป็นวังฮีซานะครับที่ฟอร์มดีจัดจ้านเหลือเกินนะครับฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกเขายิงไปครบสิบประตูแล้วนะครับก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้โอกาสจ่ายบอลมาให้นะครับและให้โอกาสเขาได้ทำประตูจังหวะสวยๆหลายๆลูกนะครับแล้วก็คือยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเป็นกรณีที่ทำประตูได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเนื้อหอมนะผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมมองว่านักเตะเกาหลีใต้คนนี้นี่อยู่ทีมใหญ่ได้นะมีสิทธิ์นะครับที่มีโอกาสแต่ว่าก็เป็นข่าวดีนะครับอย่างของวูฟเหมือนกันแฟนๆวูฟนะที่บริษัทที่เขาก็ได้ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำนะกับวูฟนะก็ดูกันต่อไปเรื่องการนี้ว่าวังฮิซาเนี่ยจะมาแบบร้อนแรงได้แค่ไหนนะฮะเคยอาจจะสามารถมาถึงขนาดที่ อ่าซงฮึงมินเคยทำได้ไหมดาวซัลโวแล้วฤดูกาลนะครับโอ้โหนี่ตอนหลังๆเราจะเห็นว่านักเตะเอเชียของเราเนี่ยแต่ละคนนี่คุณภาพนี่สุดยอดมากๆนะครับไม่ใช่แค่ได้เล่นนะเรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมเลยดีกว่านะครับก็ได้เป็นอะไรที่ยกระดับพัฒนานะครับขึ้นของนักเตะเอเชียเรานะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ